รสชาติเป็นยังไง นี่คือเส้นทางเดินป่าของเรา เราจะไปทำอะไร ใครเห็นอะไรแวบๆมั่ง ไม่อยากจะบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าโอ้ไม่สิดีฉันยิงลบลบลบ อันนี้มาหักให้มันหยุดไป สวัสดีค่ะพี่น้องคะ แม่บ้านมาบัดใดกับบ่พลาดที่จะแบบสะอ่อนพี่น้องคะสะอ่อนและอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะจ๊ะเนาะตอนนี้แม่บ้านยืนอยู่ตรงนี้กลางแห้งๆนี่พี่น้องเห็นบ่ ยอดขมอแค่แม่เลย อันนี้นะ จะเก็บนิดเดียวนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าสิมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่ามันเยอะจริงๆนะคะนะแล้วมันสวยมากๆเลยพี่น้องคะสะอ่อนน้ำกันบ่มีท้องสิใส่แล้วนะจ๊ะเนาะกินปานใดก็บ่มีท้องสิใส่แล้ว พี่น้องเบิ่งมันหลายค่ะอีหลีเด้ผักบุ้งฝรั่งค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเห็นข้างหลังแวบๆบ่ แต่ว่ามีเยอะกว่านี้อีกนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง หมามันเห่าคอย หมามันเห่าคอย <laughs> คอยอยู่ในป่าแต่ว่าหมาเห่าอยู่บ้าน <laughs> รีไว้ก่อนอย่าหมาเห็นนะคะ <laughs> หมามันอยู่เมืองนี้ คอยอยู่เมืองนี้ คอยมาบ้านหลังนี้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้คอยนั่งอยู่ตรงกลางพอดี <laughs> แต่ว่าทางหน้าเบื้องนี้ป้าผักบุ้งอยู่ทาง ป้าผักบุ้งอยู่ทางเดียวกันกับหมาเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าย่างเหยียบกอผักบุ้งดังแคกบัดนึงนี่ เจ้าของบ้านสิบอกมาเบิ่งหรือ พี่น้องมันผักบุ้ง โอ้โห กลับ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 ไปทางนี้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  ไปทางนี้ทางนี้กระไร มอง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 ไปแล้ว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  นี่จ้าฉันไม่ง้อเธอหรอกมา <coughs> พี่น้องมาทางนี้ ไปทางน้ำตกเข้าก็ได้ค่ะโอ้โห โอ้โหพี่น้องเบิ้ง เต็มกัวเลย มันจะผักบุ้งฝรั่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่ละกัวแหม่ พี่น้องเบิ้ง ดูนิ้วมือแม่บ้านนิ้วใหญ่ๆนะคะ <laughs> หัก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 ตรงป้องมันพอดีมันสิบ่แตกสิฮะ แม่บ้านลองหักอีกเบิ่งก่อนนะ ตรงป้องมันพอดีนะ โอ้บ่แตกอีหลีพี่น้องคะ โอ้บ่แตกอีหลีโอ้ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งต้นเดียว อันนี้อันนี้ว่ามันสามต้นอิ่มบ่คะ สามต้นอิ่มบ่ <laughs> เบิ่งสามต้นเต็มกำมือเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เฮาสิเอาต้นที่มันบ่ได้ออกใบปานใดพี่น้องค่ะ มึงเข้าไปหาเอาหา แอะ โอ้ ฉันยังว่าได้เก็บเบิดกัวอยู่ สร้างว่าแม่นหน่อไม้แท้ล่ะพี่น้องจ๋า อันนี้มันรสเปรี้ยวนะคะพี่น้องคะถ้ารสจืดคือหน่อไม้นี่แม่บ้านเสียบไปลวกใส่ตู้เย็นไว้อยู่ นะคะ อืม ออกเต็มเบิดพี่น้องคะพูด เขาจะหักเอาแบบไหน อือฮึ ตรงนี้อยู่ไกลน้ำเลย นะคะ วางไว้ก่อนพี่น้องจ้า แต่ว่ามักแบบนี้เด้ แม่บ้านน่ะมักแบบนี้แต่จริงๆนะพี่น้องคะแต่มามันยาวแล้วแต่ว่ามันยาวก็กินได้คือกันนี่ น้อยเองใช่ไหม เห็นไหม เนื้อมันจะมันจะแน่นมันจะไม่ดังกวงกวงนะคะ นี่ไหม มันจะแน่นมากเลยค่ะ จะไม่กวง เนี่ยแบบนี้มันกวงพี่น้องดูแม่แม่มันจะหักให้เบิ้ง เห็นไหมมันสิกวงมันเป็นหู นะคะ มันก็เก็บได้หมดเลยแหละค่ะพี่น้องจ๋ามันยังกินได้อยู่เพราะว่าใบมันไม่ได้แก่นะเนาะเขาบ่กินใบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผักบุ้งไม่กินใบนะคะพี่น้องค่ะยอดก็ไม่ต้องกินนะคะกินแต่ลำต้นเขาก็พอนะคะ พี่น้องเบิ้ง ออกปานหน่อไม้ ออกแตกแขนงมาเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเบิ้งน้ำดินเห็นมันมีแตกเป็นหากมากพี่น้องเป็นตาเกี้ยหาเห็ดเพาะแท้ <laughs> หยอก อือฮึ อันนี้มันมีใบแล้วเด้พี่น้องจ๋าแต่ว่ากินก้านได้อยู่นะคะเนาะแต่ว่าถ้าอยากให้ได้อีหลีอยากให้ได้แบบเป็นแบบนี้ใบเล็กๆอย่างนี้พี่น้องค่ะ เล็กๆแบบนี้ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งกล่อง สองกล่อง ยังบ่พอ เพราะว่าอย่าง ยังมีอีกเยอะเลยพี่น้องจ๋าหลายหลาย พูนไปทั้งเบิดพูน นี่แหม่ แม่นเบิดได้แดงๆเนี่ย พี่น้องอยากรู้ว่าผักบุ้งเวลาที่เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นเฮ็ดจังได เพิ่นสิมาใส่ เพิ่นสิมาลอก ลอกออก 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 แล้วก็เอาตะป้องมันจังซี่ค่ะ พี่น้องจ๋าแกง รสชาติเป็นจังได เปรี้ยวจ้ะพี่น้องจ๋า ได้มาแล้วค่ะ นี่เลือกมาแล้วนะคะ อันนี้เอาสักหน่อยอ่ะอยู่ใกล้ๆอือฮึ นี่ค่ะ ลูกกองนั้นฉันหักไว้พี่น้องจ๋าฉันลืม <laughs> อุ้ยอันนี้นี่คืออ่อนแท้คือตาหักแค่อันนี้น้อยนี่ อือ นี่สิอันนี้น้อยสิ ทำเนี่ยกำลัง อันนั้นพี่น้องจ๋าพุ่น ได้มาแล้วค่ะพี่น้องคะเอาเท่านี้นะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมจ้าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสอนผักบุ้งน้ำกันพี่น้องค่ะยอดเขียวอำลำอ่อนอัวรั่วจ้ะ